เอาละครับทุกคนล่าสุด TPN ประกาศบน Official Fan Page Miss Universe Thailand อย่างเป็นทางการนะครับผมว่ามีการปรับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2022 ในปีนี้ครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เต๋าเนี่ยได้ลงคลิปนะครับว่า TPN เนี่ยมีการปลดนิโคลีนอย่างสายฟ้าแลบนะครับผม โดยล่าสุดเต๋าได้ทำการลบคลิปนั้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะเกิดการสื่อสารและก็การเข้าใจผิดเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวนะครับ โดยล่าสุดนะครับผมทาง TPN นะครับประกาศชี้แจงปรับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2022 นะครับ โดยบริษัท TPN Global จำกัดนะครับในฐานะผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand 2022 ขอแจ้งเรื่องการปรับตำแหน่งของรอง Miss Universe Thailand 2022 ตามมติที่ประชุมเลขที่ 5/2565 ดังต่อไปนี้ นางสาวกัญญรัตน์หนูแก้วหรือว่าอายกันนะครับ ขึ้นมาเป็นรองอันดับหนึ่งแทนนิโคลีนนะครับผม นางสาวสุชาดาช่วงศรีขึ้นมารับตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Universe Thailand 2022 นะครับ นางสาวเวโรนิก้า ปรากาโนนะครับ ขึ้นมาเป็นตำแหน่งรองอันดับ 3 ของ Miss Universe Thailand 2022 เนื่องจากรองอันดับ 1 นะครับนิโคลีนนะครับ ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบขององค์กรได้นะครับผม ยังไงนะครับผมเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทาง TPN และนิโคลีนนะครับ เชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลของตัวเองนะครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเลยครับ